สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจนะคะ ที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนเนาะแล้วก็คอยมาฟังป้าเดือนเมามอยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกันทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะวันนี้นะคะป้าเดือนก็อยากจะพูดถึงเรื่องที่พม่าหยาบคายกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าสาวพม่าคนนั้นเธอก็ได้รับกับสิ่งที่เธอทำไปแล้วเนาะแต่วันนี้ป้าเดือนจะมาพูดว่ายังมีพม่าอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขาได้รับผลกระทบจากการพูดคุยของผู้หญิงคนนั้นเนาะแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวไทยเราขุ่นเคืองกับชาวพม่าที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ ทั้งที่เขามาอาศัยบ้านเมืองเราแล้วก็มาทำงานในบ้านเมืองเราเนาะนะคะ แล้วหลายๆคนน่ะเขาก็ไม่ได้เห็นดีด้วยเนาะนะคะ เขาก็บอกว่าทำให้เขาเนี่ยไม่มีความสุขกับการที่อยู่เมืองไทย แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ทั้งที่คนคนนึงออกมาพูดแล้วก็อีกหลายคนต้องได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยนะคะ หลายๆคนก็ขอความเมตตาจากประเทศไทยนะคะ ว่าเขาไม่ได้รู้เห็นหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเลย ขอให้คนไทยหลายๆคนมองในแต่ละจุดของคนคนนั้นว่าใครเป็นคนทำแล้วใครไม่ได้เป็นคนทำแล้วใครที่ไม่ได้เป็นคนทำน่ะก็อย่าไปตำหนิติเตียนเขานะคะ เขาก็อยากจะบอกให้คนไทยหลายๆคนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว เขาก็ยอมรับว่าคนของเขาก็ผิดที่ทำอะไรลงไปโดยไม่คิดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาได้สำนึกในบุญคุณที่ไทยให้ที่อยู่ที่กินให้ที่อาศัยให้ข้าวให้น้ำแล้วก็มีนายจ้างที่ดี นายจ้างก็รักเขาให้งานและให้เงินเนาะคะ เพราะว่าการที่ให้งานเนี่ยหมายถึงเงินนะคะ เราทำงานเราก็ได้เงิน แล้วได้เงินก้อนนั้นน่ะเอาไปจุนเจือครอบครัว ไม่ว่าจะอยู่ในทางเมืองไทยด้วยกัน หรือว่าครอบครัวที่อยู่ในบ้านเมืองของเขา ก็จะได้รับ เงินส่วนนี้ให้กับครอบครัวไปด้วย เขาก็เลยบอกว่าเขาก็สำนึกในบุญคุณของไทยที่ทำให้เขาได้มามีวันนี้แล้วก็มาอยู่ในบ้านเมืองไทยเราในตอนนี้ คนเรานะคะพี่น้องจ๋า ป้าเดือนอยากจะบอกนะคะว่าการที่เรามาอยู่ด้วยกันมา เจอกันแล้วมาพบปะกันได้อยู่ร่วมกันเนี่ยอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะป้าเดือนในท่าป้าเดือนพูดเนาะป้าเดือนอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญมันอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสว่าเมื่อก่อนในชาติปางก่อนเนี่ยเราเคยได้อยู่ร่วมกันเราเคยได้ผูกพันกันมาเราเคยได้อาศัยไหว้วานกันมานะคะแล้วก็ได้มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมาในชาติก่อนๆพอมาชาตินี้เราถึงได้มาเจอกันอีก ถ้าทางในพระท่านพูดท่านก็บอกจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคือมันเป็นอะไรอ่ะ แต่ปางก่อนมานะคะมันเป็นแต่ปางก่อนมาทำให้เราได้ชาติเนี้ยอาจต้องได้มาเจอกันอีกหนหนึ่งเราถึงได้มาอยู่ร่วมโลกเดียวกันและได้มาอยู่ร่วมประเทศเดียวกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆเราหลายๆคนนะคะว่าการที่พม่าเขามาอาศัยเราเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขาก็คือคนงานคนหนึ่งได้มาทำงานได้มาเก็บหอมรอมริบในประเทศไทยเราเขามาเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆการที่เขาได้เข้ามาไทยแล้วเขาก็มาทำงานเนาะเขาก็หาเงินในส่วนนั้นของเขาไปเราเป็นนายจ้างนะคะคนไทยก็จะคือนายจ้างทำสวนหรือว่าทำงานอะไรต่างๆนานาหยิบยื่นความสุขให้กับเขาหยิบยื่นสิ่งที่เราทำได้นั่นคือน้ำใจไมตรีของไทยอันยิ่งใหญ่นะคะที่จะให้กับชาวต่างชาตินั้นได้ร่มเย็นคนไทยเราเนี่ยมีจิตใจที่เมตตานะคะคือมีความกรุณาปราณีมาตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ สมัยไหนก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเกิดมามันก็มีมาในตัวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคนไทยเราเป็นคนที่แบบว่าขี้สงสารนะคะแล้วก็ชอบช่วยเหลือกับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเรานะคะไม่เคยได้รังเกียจว่าใครอยู่ประเทศไหนหรือว่าใครทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าใครอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ เราก็ ให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะเราก็ควรจะรู้นะคะว่าใครทำผิดใครทำถูกเนาะถ้าใครทำผิดเราก็ว่ากันไปตามผิดนะคะแล้วถ้าใครทำถูกเราก็ว่ากันไปตามถูกเพราะว่าป้าเดือนก็ไปดูมาหลายๆอย่างเนาะไปหลายๆคลิปเพราะว่า ก็ได้เห็นนะคะว่าเขาก็มาขอโทษแล้ว แล้วอีกพม่าหลายๆคนก็ไม่ได้เห็นอะไรอะไม่ได้เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วย แล้วก็หลายๆคนก็ออกมาว่าให้กับเธอบ้าง ไล่ให้เธอกลับบ้านบ้าง แล้วก็ออกมาบอกว่าหลายๆคนที่ทำอะไรไม่ดีลงไปน่ะมันสร้างผลกระทบให้กับคนส่วนใหญ่ แล้วก็อีกคนส่วนน้อยที่ทำอะไรไม่ได้คิด แล้วก็คนส่วนมากที่เขาอาศัยอยู่น่ะก็ทำให้เขาได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะ เขาก็ออกมา บอกเล่าว่าขอความเมตตาจากคนไทยเนาะว่า อย่ามองว่า อะไรอะคนคนหนึ่งทำผิดแล้วอีกคนหลายๆคนก็จะต้อง ร่วมติดร่างแหไปด้วยนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะเราก็อยากจะพูดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เธอคนเดียวที่ออกมาว่าประเทศไทยเนาะนะคะ มีอีกหลายคนที่ออกมาว่าประเทศไทย แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่ได้ อะไรอะไม่ได้ ติดใจหรือว่าเป็นข่าวอะไรมากมายเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเราอยากจะปล่อยให้เรื่องนั้นนะมันผ่านไปคิดแต่ว่าถ้าทำผิดไปแล้วนะคนหนึ่งนะ คนต่อๆไปก็จะเอาแบบอย่างเนาะถ้าเราปล่อยนานไปมันก็ไม่ดีเนาะบางครั้งเราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อ อะไรอะเพื่อ ความที่เป็นบ้านเมืองของเราด้วย เพราะเราก็รักบ้านเมืองของเราเนาะนะคะ ทีเนี้ย ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเนาะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วล่ะว่า เราไม่ควรทำอย่างนี้ เพราะว่าเราอยู่ประเทศบ้านเกิดบ้านเมือง ไม่ใช่เดี๋ยวเดือนพูดผิด เพราะว่าเราอยู่ประเทศเขาบ้านเกิดเมืองนอนของเขานะคะ เราไม่ได้อยู่บ้านเมืองของเรา เราจึงคิดที่จะทำอะไรหรือว่าจะ พูดอะไรเราควรจะ รู้ว่าเราทำได้แค่ไหนและเราก็ มีสิทธิ์แค่ไหนที่จะมาเรียกร้องนะคะ เพราะว่าการที่เราไปอยู่เมืองนอกหรือว่าเป็นคนต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องอะไรเลยเนาะแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปทำเราก็กลับบ้านเราซะเพราะว่า เราอะ ทำยังไงเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วป้าเดือนที่พูดเนี่ยคือป้าเดือนก็เป็นคนต่างด้าวมาอยู่เมืองนอกเนาะในฐานะที่อยู่เป็นคนเมืองนอกป้าเดือนก็เลยได้พูดว่าป้าเดือนก็ไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องหรือว่าไปทำอะไรทั้งสิ้นคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เท่านั้นเองหลายๆอย่างเราก็ควรจะรู้ว่า เรายืนอยู่ตรงไหนนะคะจุดไหนที่เรามาถึงตรงนั้น แล้วเราได้มาเท่าไหร่เราก็ควรจะหยุดตรงนั้นซะ พอกับสิ่งนั้นเพราะว่าที่ป้าเดือนพูดเนี่ย มันอยู่กับตัวป้าเดือนเองด้วยนะคะไม่ใช่ว่าป้าเดือนพูดถึงว่าไปว่าคนอื่นอันนี้คือตัวของป้าเดือนเองเนาะว่าป้าเดือนทำได้แค่นี้จริงๆมากกว่านั้นนะป้าเดือนทำไม่ได้แล้วเนาะนะคะเอาละป้าเดือนก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนนะคะว่าขอให้เราได้แยกแยะเนาะว่าใครทำผิดทำถูกแล้วเขาก็มาขอโทษแล้วเราคนไทย น้ำใจงามนะคะ ยกโทษให้กันไปแล้วก็แล้วกันไปเนาะนะคะ แล้วยังไงก็ทุกๆคนก็ควรจะรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหน และเราก็จะทำอะไรได้บ้าง ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ